ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ บรรยากาศถนนพรานนกนะครับพรานนกกาญจนาภิเษก เป็นถนนตัดใหม่นะครับ ออกมาจากแยกไฟฉายจะไปพุทธมณฑลสาย2นะ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ท้องฟ้าดู อบอุ่นดีนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นสบายด้วยนะครับช่วงนี้ ต่างจังหวัดก็อุณหภูมิลดลงนะครับ สะพานข้ามคลองนะครับคลองบางขุนศรี ถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนตัดใหม่นะครับ ก็นานหลายปีแล้วล่ะ สมัยก่อนนี่เส้นนี้ยังไม่มีนะ เป็นถนนที่กว้างเลยนะครับนี่ ฝั่งละ4เลนนะ ตรงกลางก็กว้างนะครับ ในอนาคตนี่ถนนเส้นนี้นี่อาจจะ พัฒนาให้เป็นถนน ที่มีรถไฟฟ้าก็ได้นะครับ ถนนพรานนกกาญจนานะครับมุ่งหน้าไปทางกาญจนาภิเษก ไปลงที่พุทธมณฑลสาย2นะ กับบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ ในกรุงเทพมหานครครับ ตรงนี้น่าจะเป็นถนน ราชพฤกษ์นะครับนี่ ที่เป็นสะพานอยู่ตะกี้เนี่ย โอ้มีตลาดใหม่ด้วยนะครับด้านซ้าย มีปั๊มน้ำมันมีร้านอาหารนะครับมีบ้านมีตึกอะไรตามมานะครับหลังจากที่ สร้างถนนเสร็จ ความเจริญก็ตามมา ที่ตรงไหนติดถนนนี่ต้องบอกว่า ราคานี่แพงมากนะครับ เจ้าของที่นี่รวยกันเลย ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ถนนหนทางนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะถึง ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ยังไม่ใช่นะครับพุทธมณฑลสายหนึ่ง เลี้ยวซ้ายไปออกเพชรเกษมนะครับตรงตลาดบางแค ข้างหน้านี้นะครับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง สะพานข้ามคลองบางน้อยนะครับตรงนี้ นี่ครับข้างหน้านี่ก็จะมาออกถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ ถ้าเราออกซ้ายไปก็จะไปเพชรเกษมไปพระรามสองนะครับ ตรงไปก็จะ ไปวน ลงไปทางบางบัวทอง แล้วก็ไปพุทธมณฑลสายสองนะครับ เส้นนี้ก็จะไปสุดที่พุทธมณฑลสายสอง ก็บรรยากาศดีนะครับรถไม่เยอะ พุทธมณฑลสายสองบรมราชชนนีนะครับนี่ พุทธมณฑลสายสองก็ ลงตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะตรงไปอีก ถนนนี่กับสะพานนี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ แถวพุทธมณฑลสาย2นะครับ จากแยกไฟฉายนะครับ มาลงพุทธมณฑลสาย2นะครับถนนพรานนกกาญจนา ถนนตัดใหม่นะครับ เนี่ยเขาก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะ แต่ว่าเขาน่าจะมีโครงการทำต่อไปอีกนะครับไปจนถึง สาย4กันเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ยังไม่สุดนะครับยังจะต้องมีการก่อสร้างกันต่อไปอีก ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ก่อน ต้องรอเวรคืนหรือว่ารองบประมาณกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป กับบรรยากาศสบายๆนะครับ ช่อง Bao rin พาเลาะนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ